วัลตินอร่อยอร่อยจ้า โอวัลติน แล้วก็โกโก้ค่ะ โกโก้อร่อยอร่อย อยู่คล้ายๆแต่ คนละอย่างเนาะ อันนี้โอวัลตินจ้า อันนี้โกโก้
แล้วบอกลูกจะลดลง ทางไอ้ข้อพวกก็ถามในหัวเห็นบ้าง
ต่อด้วยนมชมพูอร่อยอร่อยจ้
ไอ้ทางมาตะแก่อะ
เออ
า นมชมพู
นั่นแหละอยู่ตัดริมทางเลย
กี่ไปกี่เครื่องอ่ะ
เครื่องเดียว
คนเดียวเลย
เออ
โอ้ยคนเดียวไหวเหรอ
ไหวห้าลิตร แปดลิตรยังตัดมาแล้ว
ไม่ไหว
ไหวอย่าไปกลัวมันงานนะ เราต้องเราต้องสู้
คนเดียวไม่ไหวหรอก เอฟมาเร็ว
ฮะ แล้วไปไหนฮะ
ไม่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ